ไอ้ต้นไอ้ต้นเตือนเตือนไอ้สินอนกินบ้านกินเมืองไปใส่
โอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้ไอ้เจ้าไปพักเถอะเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเอง
เอาสันว่าสันนายไปกับเขาถาเด้อ
ครับไอ้
เอาเขาไปใจ
ไอ้ไอ้มีหยังกินแน่
นั่นในตู้เย็นอ่ะเปิดหากินเอา
ใส่มีหยังกินแน่ โอ้ย มือมือเฮ็ดเป็นแนวนี่บ่จักอิหยังมีแต่ผักแต่หญ้าจังแม่นข่อยเบื่อเจ้าเด้
นี่เป็นเสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ หากลูกบ้านคนใดอยากมีรายได้เสริม มื้ออื่นเช้า ให้ไปหลกกล้าอยู่นาทุ่งพ่อใหญ่ทองแดงเด้อ
อืมสายล่ะมื้อนี้มีโลกานี่วะ
บ่มาติ
เจ้าของบ่ส่วนเนาะ
เออเฮ็ดเฮ็ดไปเถอะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวข่อยไปงานจะเข้า ไอ้ไอ้ข่อยเอาน้ำมาให้
บ่เป็นหยังโตกินโลดอ้ายบ่เมื่อยปานใดดอก เป็นไดเมื่อยบ่มื้อนี้ นี่ล่ะกว่าสิได้เงินมาแต่ละบาทนี่มันยากส่ำใด เราต้องช่วยกันประหยัดเข้าใจบ่
ครับ
เอ้า เป็นคือเฮ็ดหน้าแนวนั้น
กล้าข้อยมันคือเหลือน้อยกว่าเก่า วั่งเช้าข้อยก็เฮ็ดได้หลายกว่านี้อยู่นะ
หือ บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ ปะ เอากล้าไปขายเราสิได้เอาเงินมาซื้อขนม ปะ
ไป
เอ้ยเบิ่งให้นั่งนำแหน่ โอ้โห เงินหลายเนาะ มานี่มามาฟ้าวนั่ง อ้ายมีหยังสิเว้าให้ฟัง โตอยากรู้บ่เป็นหยังพ่อกับแม่เราคือตาย แต่ก่อนน่ะ พ่อเราเลาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เลาถูกใส่ร้ายว่าเลาโกงเงินหลวง เลาเครียดแรงหลายจนได้เกิดอุบัติเหตุกับเลาสองคน อ้ายก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาหาเลี้ยงพวกโต เพื่อให้โตเรียนสูงสูงได้งานดีดี อ้ายก็ขอแค่ว่าให้พวกโตสองคนนี่บ่คดโกงผู้ใด บ่เอาเปรียบผู้ใด เพื่อสิบ่ให้เรื่องแนวนี้เกิดขึ้นอีกกับครอบครัวอื่น พวกโตเข้าใจบ่
ครับ
ปะ เราไปหาข้าวหาปลามาสู่กันกินปะ เอ้า เป็นคือเฮ็ดหน้าเศร้าแท้
อ้าย ข้อยมีหยังสิบอก ข้อยแอบลักมัดกล้าของน้องไปขาย แล้วเอาเงินไปซื้อขนม และเงินที่อยู่หลังตู้เย็นยี่สิบบาท ข้อยก็เอาไปซื้อขนมคือกัน ที่เงินที่เหลือจากที่ข้อยแอบเอามัดกล้าของน้องไปขาย
ดีแล้วล่ะที่สำนึกได้อะ ใหญ่ขึ้นสิบ่ได้ไปคดไปโกงผู้ใด ปะ ไปกินข้าว